มีประวัติแพ้ยาแพ้วัคซีนไหม
ไม่มีค่ะ ฉีดเสร็จแล้วนะคะ คือเร็วมาก Hi Hi สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง KrunanStory อยู่กับครูนันนี่ใน Follow Me ตามติดชีวิต ครูตูดกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิป vlog แบบง่ายๆ 1 วันของนันนี่นะคะนันนี่กำลังจะเดินทางไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งนันนี่ก็ จองผ่านหมอพร้อมไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงคิวนัด แล้วก็ถึงวันเวลานัดแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปฉีดนะคะ วันนี้นะคะนันนี่ก็จะเก็บแบบบรรยากาศในการที่นันนี่ไปฉีดวัคซีนนะคะ อาจจะได้รับชมได้ไม่หมดแต่ว่าก็จะพยายามเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนันนี่ก็จะพูดถึงในเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆ ว่าเตรียมตัวยังไงหลังฉีดเป็นยังไง แล้วก็ มีอาการแบบไหนบ้างหลังจากที่ฉีดมาแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปในวันนี้นะคะ
บางทีแบบ โอ้โหนึกว่านั่งเครื่อง
เหมือนเนาะ
เออ
First class เงี้ย
โอ๊ยตายแล้วทำไมไหนเนี่ยดีนาน แล้วก็ VIP เกิน
ตอนนี้นะคะเราก็ แวะกินข้าวแบบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปฉีดวัคซีนกันต่อนะคะเติมพลังแป๊บหนึ่ง อารมณ์มันอยู่บนเครื่องบิน Business Class ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่จะฉีดวัคซีนแล้วจ้า ตื่นเต้น <laughs> เข็มแรกแอสตราของเรานะคะ
มีโรคประจำตัวไหมครับ เจ็บหน้าอก เดินด้านในเลย
ถึงแล้วทุกคน โอ้ทำไมคนแบบคนว่างมาก คนแบบโล่งเวอร์จริงๆนะคะตอนนี้ <laughs> โอ้ยอยากให้เขาถ่ายรูปให้อ่ะ ได้ใช่ไหม คือคนโล่งมากเลยทุกคน แต่เมื่อเช้าน่าจะเยอะกว่านี้นะคะ
โรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มียาประจำที่กินอยู่เนาะ
ไม่มีเลยค่ะ
โอเคมีประวัติแพ้ยาแพ้วัคซีนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ยาต้านไวรัสอะไรอย่างงี้ไม่ได้กินอยู่เนาะ
ไม่มีค่ะ
ก่อนหน้านี้14วันได้ตรวจหาเชื้อโควิดมาบ้างไหม
ไม่ค่ะ
มีเพื่อนๆหรือว่าคนในครอบครัวมีใครเป็นโควิดไหม
ไม่มีค่ะ
ก่อนหน้านี้14วันไม่ได้ป่วยจน admit เข้าโรงพยาบาลเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่มีเลย
โอเควันนี้ปกติดีใช่ไหมคะ
ปกติค่ะ
อันนี้เก็บได้เลยนะ
ค่ะ
แล้วใครถ่ายให้
พี่เขามาถึงเขาก็หยิบโทรศัพท์ถ่ายให้เลย
เอาเหรอ
เออ หนูจะถ่ายเจ้ไว้ข้างหลังก็ไม่ทัน
เขาบอกถ่ายให้อย่างเงี้ยเหรอ
เออ เจ้ ทุกคนตอนนี้คือนันนี่ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ คือเร็วมากค่ะ แล้วก็ คนที่เขาฉีดน่ะโคตรมือเบาเลยค่ะ มีความรู้สึกแบบเหมือนฉันไม่ได้โดนเข็มจิ้มเลย คือมันแบบ มันเบามาก เบามากจริงๆ ซึ่งตอนนี้ก็นั่งสังเกตอาการ 30 นาทีก่อนที่จะ กลับออกไปข้างนอกนะคะ คือแบบ รวดเร็วทันใจมาก ตอนนี้รอจนถึงเวลาที่แบบครบ 30 นาที ค่ะตอนนี้เราฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะสังเกตอาการดูนะคะ ว่าคืนนี้เนี่ยจะมี reflex อะไรจากการฉีดวัคซีนบ้าง
แต่ตอนเนี้ยแขนดอย
What is แขนดอยคะ ไปค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็กำลังจะกลับไปที่รถนะคะ แล้วก็ไปหาอะไรทาน
Let's go.
สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเช้าวันที่2ของการที่ ไปฉีดวัคซีนเมื่อวานใช่ไหมคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2หลังจากที่เราได้ไปฉีดมา ก็คือเมื่อคืนเนี่ยไม่มีอาการไข้ไม่มีแบบอะไรนะ อุณหภูมิร่างกายไม่ได้สูง ก็คือปกติ แต่ว่าก็มีความแบบตัวรุมๆ มีความแบบอุ่นๆร้อนๆ แต่ไม่ถึงกับร้อนมากขนาดนั้น ไข้มีไข้ไหม มีเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับไข้สูงขนาดนั้น แล้วก็ มีอาการแบบปวดเมื่อยตามร่างกาย แล้วก็ มี ตื่นเช้ามาประมาณตอนตีสาม เช้ามืดนะคะ ก็ตื่นมาฉี่ ตื่นมาเข้าห้องน้ำ แล้วก็ พอฉี่เสร็จปุ๊บก็กลับมานอน แล้วก็ดื่มน้ำไปนิดนึง แล้วพอหลังจากดื่มน้ำใช่ไหมคะ ก็คือมีความรู้สึกว่าหนาว มีความรู้สึกว่าสั่นมาก แล้วก็เลยห่มผ้าแล้วก็นอน จนถึงเช้าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ อาการก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในนี้ก็จะมาสรุปว่าวัคซีนที่ฉีดไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือหลังจากที่นันนี่ไปฉีดมานะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ตอนแรกๆอาจจะแบบว่าไม่เมื่อยบ้าง ปวดเมื่อยตามแขนตามขาตามไหล่บ้าง แล้วก็หลังจากวันนั้นนะก็คือจะแบบไม่เมื่อยอยู่ 1 วันหลังจากที่ฉีด แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็เป็นปกติเลยค่ะ หลังจากฉีดแล้ว แล้วก็เมื่อย 1 วัน อ่อนเพลียแบบ 1 วันนะคะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเนี่ยก็ร่างกายก็ปกติ แล้วก็นั่งทำงานอะไรก็ได้ปกติ เพราะว่า ถ้าก่อนหน้านี้ก็คือจะแบบมึนๆอื่นๆ แบบจะนั่งจับคอมพิวเตอร์ทำงานเนี่ยก็คือทำไม่ได้เลย มันมึนหัวหมดเลย มันเวียนหัวนะคะ แล้วก็ หลังจากที่วันนั้นเสร็จปุ๊บนอนพักอะไรก็กินยากินน้ำเยอะๆนะคะ ก็ ดีขึ้นค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนวัคซีนที่นันนี่ไปฉีดเมื่อวันนั้นนะคะ ก็คือจะเป็น แอสตร้าเซเนก้านะคะ ก็คือเป็นเข็มแรก ซึ่งนันนี่เนี่ย จองนะคะ พี่เขาเนี่ยจองให้ผ่านหมอพร้อมนะคะ ก็เลยได้ไปฉีดที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะตอนนั้นนะคะ ก็รออยู่นานเหมือนกันกว่าจะได้นะคะ ก็พอได้แล้วก็ดีใจมากเลย เพราะว่าอยากจะได้ฉีดเป็นเข็มแรกเหมือนกับคนอื่นบ้าง แล้วก็อยากที่จะแบบสามารถออกไปซื้อของอะไรเงี้ยจะได้แบบระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าต่อให้เราฉีดแล้วเนี่ยเราก็ต้องระวังตัวเป็นขึ้นเป็นคูณ2เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ต่อให้คุณฉีดแล้วคุณก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คุณนันนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย